สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีค่ะ วันที่ 3 นะคะ พฤศจิกายน 2567 นะคะ ทุกท่านวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ ก็เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้นะคะ ทุกคนแต่ว่าเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนหลุดมา 2 วันติดแล้วนะคะ วันที่ 1 กับวันที่ 2เนาะค่ะพี่น้อง เรามาดูนะคะทุกคนว่าใจจับคู่เข้าไหม วันนี้เข้าไหมนะคะ วันที่ 2 ใจให้เด่น อยู่ที่ 9 และ 6 ใจกลับจับคู่หลุดไป 2 วันนะคะ ทุกคน 2-3 มือคุณละพี่น้อง วันนี้มา 0 ให้ 9 และ 6 มา 0 8 4 6 0 พี่น้องขนาดว่า จับคู่หลุดนะคะ ทุกคนยังมาให้อยู่ 6006 คู่ตัวเด่นไม่มาคู่ที่ชอบไม่มามาคู่ที่ไม่ชอบ นะคะ ทุกท่าน 6006 เนาะค่ะพี่น้องคะ เลขเด่นประจำวันวันนี้ 7 กับ 2 หลุดหมดเลยนะคะสำหรับวันที่ 2 เอาไปลุ้นต่อพี่น้องวันที่ 3 ถ้า FC ชอบขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะ ท่านไม่ชอบท่านสามารถเลื่อนผ่านได้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะ ทุกคนวันที่ 3 วันอาทิตย์ใจได้อยู่ที่เลข 0 และเลข 8 นะคะ เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะทุกท่านสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้อง มีเข่าไม่หลุดทุกมือได้จ้ามาดูค่ะทุกท่านค่ะใครไม่ชอบจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกท่าน0ค่ะ06 01 04 08 8นะคะ87 86 81 89ค่ะทุกท่านค่ะ8448ก็ได้จับให้ปิดโตเก้าเมื่อวานนี้ถ้าพี่น้องมักก็สามารถตามได้แล้วพี่น้องเด้อมันเป็นสถิติตัวเลขเมื่อวานนะคะ ทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่ 0880 FC ค่ะท่านชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยนะคะสำหรับคู่ที่ใจชอบวันนี้ใจมากมือนี้8668นะคะ ทุกคนสำหรับลาวสามัคคีนะคะ ถ้า FC ชอบตามใจตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ ทุกท่าน มาดูเลขเด่นประจำวันกันค่ะ จะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมนะคะ เหลือ 4 คู่นะคะ ก็แล้วแต่ความมักพี่น้อง เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลข 1 และเลข 6 เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11 นะคะ 1 กับ 6 นี้สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ ทุกท่านมาดูค่ะ ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่ 0 และ 9 นะคะ ทุกคน เด่นประจำวันอยู่ที่ 1 และ 6 เป็น 01 10 06 60 จับคู่ให้อยู่นะคะ ทุกคนวันนี้ตัวเลขหน่อยโตพี่น้อง 8 นะคะ 8118 8668 จับให้ทั้ง 2 คู่นะคะสำหรับ 048789 ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้าสมมุติว่า FC ชอบก็สามารถตามใจได้ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ทุกท่านก็แล้วแต่ความมักเนาะพี่น้องเนาะคนเฮากับมักบ่คือกันนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ใจขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีในทุกๆวันนะคะ ทุกคนขอบคุณจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ